ส่วนวันนี้มีเหตุอุกอาจต่อหน้าต่อตาคนแถวๆย่านถนนรัชดาภิเษกนะคะเมื่อวัยรุ่นไปรุมทำร้ายคู่อริ แล้วพฤติกรรมแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายพลเมืองดีเขาบันทึกคลิปเอาไว้ได้ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอภิเอกบัลลังก์โพในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เหตุระทึกพลเมืองดีเจอจะชายฉกรรจ์ถิ่นอื่นขี่จักรยานยนต์เข้าไปรุมทำร้ายวัยรุ่นโหดขั้นสุด4-1 ปล่อยทั้งหมัดเท้าหมวกกันน็อกชนิดจัดเต็มแถมยังถ่ายคลิปไว้ด้วยฟาดกันรัวๆจนชาวบ้านแถวนั้นหรือแม้แต่คนที่สัญจรไปมาต่างตกใจร้องห้ามโกรธมาตั้งแต่ชาติปางไหนถึงรุมยำไม่เกรงกลัวกฎหมายกันแบบนี้ เหตุเกิดช่วงสายวันนี้ที่ปากซอยรัชดาภิเษก 3 กรุงเทพมหานคร กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นชาย 4 คนขี่รถจักรยานยนต์ตามชายที่ถูกทำร้ายจากในซอยมาจนถึงปากซอยบุกเข้าทำร้ายไม่สนสายตาผู้คนแต่ไม่มีใครกล้าห้ามก็แค่คุมเชิงอยู่ห่างๆเพราะกลัวถูกลูกหลงใจนึงก็แอบห่วงกลัวไอ้หนุ่มร่างบางจะตายเสียก่อนก็เลยแจ้งตำรวจไม่นานตำรวจสน.ห้วยขวางก็เข้ามาระงับเหตุก่อนจะแยกย้ายกันไป ส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเพราะได้ยินผู้ก่อเหตุบอกว่ามันเอาเงินผมมา
ก็มาเบี่ยงรถล้ม
อ่า
แล้วก็รุมเลย แล้วก็มีคนหนึ่งอีกตามมาอีกคนหนึ่ง ใส่หมวกกันน็อกใส่
เดี๋ยว
เพราะว่ามา บอกพอแล้วพอแล้ว
เป็นสี่รุมหนึ่งตามที่ตะโกนในคลิปสี่คนไหม
4 หรือ 5นี่แหละประมาณนี้แหละผมก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครเนาะ
ตัวเนี่ยตัวตรงนี้เลย
นัวเนี่ยกันตรงนี้ผมบอกว่าพอพอพอตำรวจมาแล้ว
เข้าไปห้าม
เข้าไปห้ามมันบอกว่า มันเอาเงินผมมามันเชิดเงินผมมา ผมก็เลยจะมาโทรตำรวจมาพอดีตำรวจเขาก็มาพอดี ตำรวจมาพอดี ก็เลยบอก
นัวกันอยู่นานไหมตรงนั้นอ่ะหลายนาทีไหม
ก็ น่าจะอยู่ 4-5 นาทีอยู่นะ
อ๋อเจ็บเยอะเหมือนดีน่าจะเจ็บเยอะ
เจ็บเยอะ
พันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับการสน.ห้วยขวางเผยจนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความแต่ก็ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบ หากผู้เสียหายจะเข้าแจ้งความก็พร้อมจะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที ศักดานิทรัพย์ถ่ายภาพ อภิเอกบัลลังก์โพทีมข่าวอาชญากรรมรายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ